คุณกำลังฟังรายการรักดวงตากับทาเกตดดำเนินรายการโดยป้าดวงใจค่ะวันนี้ มาแนะนำตัวสินค้าตัวกัพกเกตนะคะเป็นสินค้าเกี่ยวกับการดูแลดวงตานะคะแพาเกตเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องอะไรได้บ้างนะคะก็คือแก้เกี่ยวกับพวกปัญหาที่เราเป็นเกี่ยวกับสายตาทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นตาแพ้แสงนะคะน้ำตาไหลาตานึงคือนตาทู่แสงไม่ได้นะคะต้อหินต้อกระจกต้อเนื้อต้อลงนะคะทุกอย่างที่มีปัญหาเกี่ยวกับสายตาหรือว่าไม่ว่าท่านใดที่สาาใช้คอมพิวเตอร์บ่อยๆนะคะแล้วก็ ที่เราเล่นโทรศัพท์มือถือตลอดเวลามีอาการแสบ,บตาหรือว่ามีเหมือนมุ้นไม่ตาเส่ิมนะคะก็คือจะมองเห็นอะไรดำๆเี็นรอยขึ้นมาตลอด,ลอดตัวนี้สามารถแก้ไขได้นะคะ <c oughs> ก็คือการจะใช้แล้วเห็นผลได้นานเท่าไหร่จะเห็นผลนะคะก็กล่องแรกเนี่ยสามารถวัดผลได้เลยนะคะ <c oughs> เราจะเริ่มเห็นว่าความเปลี่ยนแปลง,งเราดีขึ้นถ้าอยากจะแนะนำตัวทา็กเกนะคะถ้าสนใจข้อมูลเพิ่มเติมนะคะติดต่อบเบอร์ด้านล่างได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ